ได้นะครับ หลายคนที่ยังร้องไม่ได้นะครับโหลดสิครับผม ดอกจัน1230055นะครับผมเพียงคุณโทรมาตอนนี้นะฮะคุณจะไม่ได้สิทธิอะไรพิเศษไปนะฮะแต่คุณจะได้เพลงเพราะๆไปฟังโหลดสิครับน้องๆไอดอลเราเป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างไงเราเนี่ย To be number one idol เราเป็นตัวอย่างไง ยังไม่ยกมือถือขึ้นมา ดูสิครับผมคนว่าอะไรบังคับน้องๆโหลดเพลงกันตรงนี้ อุ้ยขอบคุณสำหรับซาวด้วยครับ แม่ทีมงานคุณภาพจริงๆนะครับผมค่าตัว350ไม่น่าหนักขนาดนี้เอาละฮะเพลงต่อไปอันนี้มอบให้น้องๆเลยจริงๆนะครับสำหรับที่ ตัวเล็กแค่นี้เด็กแค่นี้เด็กบางคนยังโดดยางอยู่บ้านเลยนะฮะนี่คือมาแข่งขันเต้นกันแล้วนะครับผมหรือบางคนนี่ อาจจะไม่ได้สนใจกิจกรรมอะไรคิดว่าการเรียนหนังสือเป็นอย่างเดียวที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตแต่จริงๆแล้วไม่คนเก่งคือคนที่รอบรู้ บางคนเรียนเก่งเต้นเก่งด้วยเล่นดนตรีเก่งด้วยวันนี้ To be Number One เปิดโอกาสให้สำหรับ คนที่รักในการเต้นนะครับผมมารวมตัวกันและยิ่งเราฝึกตั้งแต่เด็กๆแน่นอนครับ พอเราโตพื้นฐานเราจะแน่นมากๆและยิ่งมีเวทีที่เปิดโอกาสให้เราขนาดนี้เพราะฉะนั้นอย่ารอช้า ลุกขึ้นมาเต้นกันดีกว่า ไหนผู้เข้าแข่งขันอยู่ไหนหมดฮะเนี่ยตอนนี้ ฮะ อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ โอ้ นี่เต้นเพลงอาต้อยหมวกแดงใช่ไหมเนี่ยเราอะ ฮะเต้นเพลงอะไรลูกเต้นเพลงอะไรกัน อ๋อเต้นเพลง To be number one เลยใช่ป่ะวอร์มยังวอร์มยัง ไม่มาวอร์มวันนี้ไหม ฮะ ครูไม่ว่าหรอกคุณครูอยู่ไหนครูคนไหนครับ น่ะคุณครูอะขึ้นมาเลยคุณครูอะ ต้องเต้นที่เด็กดูหน่อยคุณครูครับ คุณครูมาเลยนะฮะ ขอเสียงปรบมือให้คุณครูครับผม นี่ฮะตัวอย่างที่ดีครับผม คุณครูเต้นกับผมนะ เพลงนี้มอบให้เด็กๆนะครับผมเด็กๆตัวเล็กๆนะครับผม เด็กๆขึ้นมาเป็นเพื่อนครู หนูเป็นเพื่อนครูได้แล้วเหรอคะเดี๋ยวนี้ มาลูกมา มาแล้ว เพลงนี้เหมาะกับพวกเขามากๆครับผม ถึงพวกเขาเล็กแต่ว่าเล็กพริกขี้หนูครับ เฮ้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  เฮ้เฮ้เฮ้โอ้โห ท่านี้จริงเหรอแข่งคนเนี้ย เด็กจริงๆเลยนะอัดตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรนักนะตัวนิดเดียว อย่างก็พริกขี้หนูปานนั้นเชีย ตัวนิดเดียวจึงแสบจึงเผ็ดร้อนสายย่ออยู่ไหนจะเผ็ดยังไงยังไงเราก็กินเฮ้กินจนจะพักจะพอเราก็กินเฮ้ จะแสบยังไงเรา ให้เราได้กินเฮ้อ อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนูแม่พริกขี้หนู ขอตามไปด้วยอยากจะรู้ว่ารักยังไงเฮ้แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงต้องเสี่ยงเปิดตำราเปิดตำ อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองเอาของเด็ดสักทีอร่อยอย่างเงี้ยต้องกินให้เข็ด โซโล่ไป เฮ้ เฮ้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  คุณครูโชว์โซโล่หน่อยครับผมโชว์แล้วป้า เฮ้เฮ้เฮ้โอ้โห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  สุดยอด ชอบหน้านิ่งของคุณครูมาก เด็กอย่ายอมลูกอย่ายอม เฮ้เฮ้ เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอย่างนั้นนะตัวนิดเดียว อย่างน้ำพริกขี้หนูมันเชีย ตัวนิดเดียวจึงแสบจึงเผ็ดร้อน แต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กินว่า กินจนลิ้นจะพังจะพองเราก็กินฮะ ใส่ในแกงอะไรเราได้กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่ ยังไงแม่พี่ขี้ แม่พี่ขี้หนู พาตาไปด้วยอยากจะรู้ว่ารักยังไง แม่พี่ขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงต้องเสี่ยงเปิดตำราไงเปิดตำ อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองเอาของเด็ดสักทีอร่อยอย่างเงี้ยต้องกินให้เข็ด อยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างเงี้ยต้องกินให้เข็ดเฮ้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  เฮ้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  ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆครับ